สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา chanel ก็พามาเยือนหมายหนองมั้งครับ หลังจากไปหมายคลองมานานนะครับ หมายนี้ก็ไม่ได้มานานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันแป๊บนึงครับ มีร่องรอยของหน้าดินนะครับนี่ครับ หมายนี้ก็ ไม่ได้มานานนะครับ น่าจะเกือบเกือบสองเดือนได้นะครับ ไม่ได้มานะครับ เดือนกว่าๆ ภาพหมายสวยงามนะครับ เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง โอเค เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวแป๊บครับ โอเค พร้อมลุยครับ พร้อมลุยครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงสิบนาทีพอดีนะครับ มีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ตกแบบคาตะโซลชินะครับ มาดูกันคาตะโซลชินะครับ ระยะ สามจุดหก นะครับ จะมีปลาเข้ากินไหม จะเป็นไง มาชมกัน เอาละลงไปแล้วครับ อือดอกเลยครับปลาเล็กแน่เลย โอ้โหปลาเล็กมีปลาเล็กต่อเลยครับเอาละครับมีลุ้นครับเฮ้ย ไปไหมไปไหม โดนแล้วมั้งโอ้โห ปลาเดินครับคาบชิ้นเดินเอาไหมไหมไหม โอ้เม็ดแรกก็ มีอาการตอบสนองเลยครับคนชั่วครับได้ลุ้นครับแบบนี้ จะเล็กหรือใหญ่ก็ขอให้กินนะครับถ้าไม่กินก็เหงานะครับ วันนี้ก็ระยะ สามจุดหก นะครับสายหวานนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับมางวดนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามาน่าจะเดือนฝ่าเกือบเกือบสองเดือนแล้วครับหมายนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน จะมีของใหญ่มาต้อนรับไหม หมายธรรมชาตินะครับไม่มีอะไรแน่นอน ปึ๊บ โอ้โหปลาเล็กชัดเลยครับแย่แล้วแบบนี้ อืม อืมร้อนครับ ไม่รู้พายุจะมาไหมนะครับพายุฤดูร้อนนะครับ มา ดูแต้มแรกครับมันจะเป็นปลาอะไรนะครับ อืด อืด โอ้โหปลาเล็กจริงๆแล้วงานเข้าแล้วครับ โอ้โหปลาเล็กจริงๆครับดูกินรู้เลยครับ มีเล็กมันต้องมีใหญ่ครับถ้าเล็กกินเดี๋ยวใหญ่ก็กิน ยุบหายเลยโอ้ยวัดไม่ได้เลยครับตอกไวเกิน โดนไหมไม่โดนอีกโอ้โหกินอย่างนี้ไม่โดนก็ <laughs> มีร้องไห้ครับนะดูแล้ว ตอกสวยขนาดนี้ยังไม่โดนก็น่าจะจบแล้วครับ <laughs> มันจบแล้วนาย จะทันตัวใหญ่ไหมแต่เนี่ยตัวเล็กเข้าจัดเลยครับดูแล้วโอ้โห อืมลอยอย่างนั้นเลย ปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็กเอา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  โดนแล้วมั้งโอ้โหมีแต่คาบอะไรอย่างนั้นวะ เฮ้ย ใช่เหรอ เราหันไปตกไม่ตายแล้วดูแล้วโอ้โหคาตะนึกว่าปลาจะไม่กิน นึกว่าปลาจะกินยากนะครับโอ้โหปลาเล็กถล่มเลยคาตะ ไหวไหมเนาะ ปลาเล็กจัดรัวๆเลยครับขาตะซูราชิโอ้ย อืมโอ้ยได้เกล็ดเหรอหรือได้ปลาอะไร โอ้โหไม่ได้ครับโอ้ยเอาเอาเอาตายแล้ว หลอนครับแบบนี้หลอนเลย จังไหนก็ร้อนบ่ร้อนบ่ได้แล้ว เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นตก ไม่ไตเบาสองขอครับโอ้โห ขาตะเอาไม่ได้เลยครับเดี๋ยวดูครับไม่ไตเบาเป็นไงนะครับ โอ้ตกไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับโอ้โหวัดทุกทีเลยนะครับไม่ติดเลยนะครับ ปลาเล็กโฉบสยองเลยครับขาตะสุรชินะครับ เอามาดูกัน อันนี้เปลี่ยนมาเป็นไม้ไตเบาครับรอดไหม เดี๋ยวมาดูดิ เม็ดแรกลงน้ำนะครับ ไม้ไตเบานะครับ คาตะ สุรชินะครับตกไปยี่สิบนาทีนะครับวัดเป็นสิบนะครับไม่โดนแม้แต่เม็ดเดียวครับเอาเอา โดนครับนี่ครับไม้ตายโดนเลยครับไม้ตายโดนเลยนะ โอ้โหมาเลยนี่ครับโอ้ยไม้ตายเม็ดแรกก็โดนเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันปลาอะไร โอ้ย โอ้โหตัวใหญ่ครับอ่า ไส้ตันครับนะไส้ตันโอ้ย โอเคครับแสดงว่าแก้ไขถูกนะครับเปลี่ยนมาตกไม้ตายโดนเลย เอาเอาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหน้ำมันโฉบครับลงไม่ถึงพื้นนะครับปลาเล็กโฉบหมด มาแล้วครับแต้มแรกครับเอา เดี๋ยวมาดูนะครับจะมีโทฟี่มาเยี่ยมมาเยียนไหมที่นี่นะครับ ที่เรารู้ก็ไส้ตันมาแล้วครับแต้มแรกไส้ตันเออเออเอา อืม ต้องบีบเหยื่อแข็งเลยนะครับเหยื่อนิ่มไป ต่อสองทีแตกสองทีแตกไม่ไหวครับนะ โอ้ยลงนะ ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดโดนครับนะอย่างนี้โดนครับเออรออย่างนี้โดนครับโดนครับโดนครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยสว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 ย สวยสวยอยู่ครับตะเพียนครับตะเพียน โอเค ปุ๊บโอ้ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหแต้มสองครับตะเพียนเหมือนเดิมเอ้ยเป็นตะเพียนนะครับแต้มแรก ใส่ตันนะครับแต้มสองตาเพียนนะครับเอาครับโอเค สวยๆเลย ใส่ทอดครับใส่ทอด กินกระจายครับแบบนี้เขาเรียกโอ้ย มีแต่ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ยังไม่เจอนะครับ ไซส์สามนิ้วนะครับ โดนครับนะอย่างนี้โอ้โหไหลต้องโดนแล้วไม่โดนอีกเอา โอ้ยกินนี่น่าโดนเออยังมีความหวังมั่งถ้ากินแบบนี้ เอาไงเอาไง โดนครับนะอย่างนี้โดนครับโอ้ยโดนแล้วครับตัวสวยครับตัวสวยปลาอะไรโอ้ยไก่แห่ครับไก่แห่มาครับถึงครับถึงครับ โอ้โหอย่างนี้โดนครับเอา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  ถือว่าโดนครับถือว่าโดนตัวสวยอยู่ ไก่แห่ครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วเธอก็มา ไก่แห่เออ เหมือนเดิมครับตัวสวยๆงามๆเลยโอ้โหโฉบปั๊บปั๊บปั๊บเลย ถล่มวังปลาเล็กนะครับนี้ปลาเล็กเข้าแน่ๆเลยดูแล้ว ได้กี่ตัวกี่แต้มมาดูกัน ปุ๊บโอ้ย โอ้ยวัดหูดับครับ วัดแขนอักเสบแล้วแบบนี้ งามแล้วครับนะโดนครับแบบนี้โดนครับค่อยๆไหลครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหสวยอยู่สวยอยู่ อืมอืมอืมเอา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 โหสวยอยู่สวยอยู่ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ งามงามครับพอได้ทอดแล้วครับแบบนี้โอ้ยเอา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  เริ่มดีกว่าเก่านะครับนี่ครับ โอ้ยงามงามเลยครับ แล้วเธอก็มาตาเพียน เอาละครับตาเพียนครับตาเพียนเออเออเลยครับสวยครับสวย งามงามเลยตาย เออถอนครับนะโดนครับถอนครับสวยๆเลยปลาอะไรโอ้ย เจไส้ครับเจไส้โอ้โห ไส้ตันเออเออถอนครับตัวนี้ ไส้ตันก็สวยนะครับนี่ครับ โอ้ย นี่ครับไส้ตันก็มาครับไส้ตันเออเออโอ้ย ได้เยอะๆก็ต้มเค็มอร่อยทอดก็ดีนะครับก้างในไม่ค่อยมี ไส้ตันเออเออไป เออโดนครับนะสวยแล้วครับตัวสวยครับตัวนี้ครับตัวสวยครับอืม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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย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  โอเคครับนี่ครับนี่ครับ ดิ้นดิ้นงามๆเลยเอา ปุ๊บ ถือว่างามอยู่ครับตัวนี้ งามๆเลยโอ้โหสามสี่นิ้วครับเอา โอเค สวยงาม อืมนี่ครับ ตาแฮเออไป ตามกันต่อนะครับเริ่มตัวสวยขึ้นครับอ่า ใสสวยๆเริ่มมาครับ เฮ้ยไปแล้วอุ๊บเบาครับอืออะไรกันนักกันนะ ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อยากจะเชื่อเลย ใหม่ดิใหม่ดิ อืม เปิดเปิดเอาเปิด โดนครับมาของใหญ่ครับ ของใหญ่ครับปลาอะไรโอ้ยไปไปใช้ได้ครับโอ้ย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 กึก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  โอ้ยโอ้ยสวยครับสวยครับสวยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ โอ้โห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  ไซสวยครับเจอกันครับไซสวยไซสวยมามามา โอ้โห โอ้ย งามๆครับนะตัวนี้ครับ สี่นิ้วครับสี่นิ้วครับโอ้โหเริ่มมาครับเริ่มมาโอเคเออเออ สวยๆเลย เอาคืนเลยครับอร่อยกินดะ นี่ครับนะกินดะนะครับอร่อยครับเกินเลย เพียนยังเกินนะครับเอา อร่อยจัดประหลัดบอก นี่ครับออกแล้วครับอร่อยจัดประหลัดบอกครับกินดะกินทุกป่า ไป โดนครับนะแบบนี้โดนครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เข้ามาชมเข้ามาชมโอ้โหตัวเล็กๆแต่ก็วัดมันๆนะครับ กะแหครับกะแหอีกแล้ว สวยงามครับกะแหเออ งัดงัดกันไป สไตล์เจ๊แหเลย สวยงามสีสวยๆเลยครับนี่ครับโอ้โหเออไป มันคาบบโดนหรือไง ทำไมมันถึงบโดน กินห่างๆไม่ทีเหมือนเดิมก็โอเคอยู่ อึด อึดอึดอึดโดนแล้วโอ้โหลอยหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหยังไงก็โดนครับไม่โดนไม่น่าเชื่อ อืม โดนครับนะโดนครับถอนครับนี่ครับโดนปลาอะไรโอ้โหตัวนี้โดนครับโดนครับโอ้ยเดี๋ยวก็ไม่โดน ไหลทีครับไหลที ปุ๊บเอามาจนได้ครับ อืมนี่จะสายนี้ทั้งนั้นครับตัวนี้กระแหครับเนี่ยครับ กระแหเออเออเอาเอา โอ้โห กระแหเลยไป เปิดไม้ปืดโดนครับนะโดนแล้วครับตัวสวยครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรก็โอ้โหตัวสวยครับตัวสวย ดูเลยดูเลย ตัวสวยๆเลย นี่ครับโอ้โหตะเพียนสวยครับตะเพียนไทยสวยอีกแล้วมามามา โอเค งามอยู่ครับ งามๆเลยตัวนี้โอ้ยนี่ครับนี่ครับ เยี่ยม ตาเพียนเออ นี่ครับงามๆเลยเต็มเต็มครับเต็มเต็ม โอเค ไม่ได้มานานก็มีตะเพียนให้เล่นอยู่โอเค น่าจะหมดแล้วครับ โดนครับอุ้ยโดนแล้วโอ้โหหลุดเลย โอ้เสียดายครับนะเฮ้ยหลุดเลยครับ อะไรวะ หลุดอะไรวะปลาบอกว่าเฮ้ยมียึกยึกครับ ของใหญ่เปล่าปืดปืดลงไปเลยงามๆโอ้ย เอาละของใหญ่แล้วครับตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไรอืดอืดอืดเหมือนของใหญ่ครับ โดนครับนะเหมือนของใหญ่ครับแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรสวยแล้วสวยแล้วโอ้โห เจ๊หมอนี่เอง โอ้โหกินแปลกๆครับทุกคนปลาอะไรเป็นเจ๊หมอครับเอา โอ้โหเอาดูดิ อุ๊บมาแล้วครับโอ้โห นี่ฮะกินแปลกๆนึกว่าของใหญ่แล้ว อือหือ งามๆครับงามๆเลยเจหมอเออเอา เจหมอก็มาแล้วครับเอา สวยอยู่สวยอยู่ เจหมอเลย เออโดนครับนะโอ้โหสองขนาดนี้ไม่โดนนะวะ เอ้ยเป็นไปได้อะ มันคือปลาอะไร ตามกันต่อ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ โดนครับนะโดนเลยครับตัวสวยครับปลาอะไรครับดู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 ครับโอ้ยตัวสวยแล้วครับตัวสวยแล้วครับตัวสวยแล้วครับโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับบอกแล้วดันโลมีครับ โอ้ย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  โอ้ย มาครับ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 โอ้ยเอ้ยมาครับมาครับมาครับ มาครับ สวยเลยนู่นครับโอ้โห กับโลครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวที่ช้อนครับที่ช้อนก่อน โอ้โหไซส์งามๆครับตัวนี้ เอา อือหือไซส์งามนะไซส์งามเลยนู่นน่ะวิ่งครับวิ่งครับ โอ้โหไปแล้วครับยังไม่ยอมครับสายหวานครับสายหวาน โอ้ยสายหวานเลยสายหวานเลย โอ้ยสายหวานครับไปซ้ายแล้วครับไปซ้ายแล้วครับ นี่ครับสายหวานครับสายหวาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยสายโอ้ยสายหวานครับสายหวาน เอ้ยเข้าป่าครับเข้าป่าโอ้ยมาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค โอ้โห สุดท้ายเจอกับมาครับนะ ตรงนี้น่าจะเจ็ดขีดได้ครับหกเจ็ดขีด โอ้ย โอ้ รออยู่นานครับกะว่าแล้วครับต้องมีไซส์ใหญ่ โอ้โหได้ครับนะตรงนี้ ประมาณหกเจ็ดขีดครับ โอ้โหเต็มปากเลย แจ่มๆครับแจ่มๆเลย สวยงามแล้วเธอก็มานะครับต่อเพียนเออโอเคเลย เต็มปากครับเต็มปากครับกินดะอร่อย สวยๆเลยไป แจ่มๆไหม ตรงนี้มาตัวที่สวยนะครับโอ้โหค่อนชั่วนะครับ โอ้โหมีตะเพียนขึ้นครับตรงกลางครับ อึ๊บ เออ โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับวิ่งโอ้โหดีครับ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 โอ้โห โอ้โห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  สวยๆครับช่วงนี้มีแต่ตัวที่สวยเลยโอ้โห งามๆเลยครับงามๆเลย ตะเพียนสวยครับมาดูกันเลยโอ้โหเด้งมาสวยๆเลยเอา นี่ครับนี่ครับ งามๆเลยโอ้โหเยี่ยมครับเยี่ยมนี่ครับโอ้โหโอเค โอ้ช่วงนี้เธอมาแต่ตัวที่สวยนะครับนี่ครับ งามๆเลย โอเค ก่อนหน้านี้ครับไม่ไหวเลยครับโอ้โห โดนครับนะโดนครับถอนครับนี่ครับนี่ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไปโอ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ยไส้ตันครับไส้ตัน โอ้ยไส้ตันตัวงามครับตัวนี้ โอเค เนี่ยตัวนี้เป็น เจ๊ไส้ตันนะครับตัวงามเลยครับโอเคเลยไส้ตันเออเอาละครับโอ้โหโอ้ยโอ้ย พอได้วัดครับแบบนี้พอได้วัดพอได้มันนะครับโอเค ไม่เหงาครับโอเค ครับ โดนครับนะงี้ถอนครับเป็นไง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 โดนแล้วโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหเป็นเจ๊มังครับเจ๊มังเล็กครับโอ้โหมาได้ยังไง เจ๊มังต้องไซโลครับโอ้โหเธอมาตอนเย็นครับนี่ครับ เจ๊มังเลยโอ้ยโอเคมาแล้วครับตัวแรกเจ๊มัง โอ้ย สวยงาม อืมงามเลยครับ โอ้โหใครจะออกตูนแล้วครับ เจ๊หมอเลยไป ดูปลารวมครับนั่นนะปลารวมนะครับครึ่งวันนะครับ โอ้โห น่าจะพอได้อยู่นะครับ ครึ่งวันกากาครับครึ่งวันกากา โอ้ยสวยอยู่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ สุดยอดเลยอุ้ย นี่ครับนะฮะ โอ้โห ครึ่งวันกากาครับโอ้ยปลาครับสวยจริงๆครับตะเพียนทั้งนั้นเลย โอเคครับโอเค สวยงามครับสวยงามเลยครึ่งวันกากาครับนึกว่าไม่กินนะครับ เก็บเรียบร้อยครับเก็บเรียบร้อยกลับบ้านเราครับรักรออยู่นี่ครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับนี่ครับ ดูตะวันห้าโมงครับนี่ครับห้าโมงยังไม่ครึ่งนะครับห้าโมงสิบเจ็ดนาที โอเค